ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน Pride Voice 2022 at Bitkub M Social แห่งนี้ครับ
ที่ Bitkub เนี่ยเรามี LGBTQ เป็น C level มีเป็น Senior Director มีเป็น Senior Manager ทุกคนสามารถถูกโปรโมทได้ด้วยความสามารถของตัวเองทั้งนั้น โดยเราไม่ได้มี bias
เราคือมนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีบทบาทและหน้าที่ไม่ต่างจากบุคคลอื่นในสังคมเลย คือสังคมที่เมื่อมันมีความเห็นอกเห็นใจกัน มีการให้โดยไม่แบ่งชนชั้น ช่องว่างในสังคมค่ะมันจะแคบลง
สิทธิสมรสเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราร้องขอรัฐบาลนะคะไม่ใช่ แต่เป็นสิทธิ์ที่เขาพรากของเราไป เราต้องการสิทธินี้คืนกลับมาเพื่อความเท่าเทียมค่ะ
ก็มาอยากเป็นกระบอกเสียงให้กับทางพรรคเหมือนกันว่าทางเราก็ support LGBTQIA ถึงแม้ว่าเราเป็นแค่พันธมิตร แต่เราก็สนับสนุน LGBTQIA ด้วย เพราะเราเห็นถึงความสำคัญ และเราเห็นถึงว่านี่เป็นความสุข และนี่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
NFT ล่ะครับ สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสได้ไหมฮะ
ทุกวันนี้มี use case เกิดขึ้นแล้วอย่างในประเทศอินเดีย มีการใช้ NFT มาทำเป็นทะเบียนสมรสทำไมต้องเป็น NFT เพราะว่ามันปลอมไม่ได้นะครับ
บุคคลที่ไม่ใช่กลุ่ม LGBTQ จะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ จากการสมรสเท่าเทียมที่กำลังเสนออยู่ในตอนนี้ครับผม
หากว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านเนี่ย เราจะเป็นประเทศแรกในเอเชียเลยนะคะ ที่จะถือว่าเป็นศูนย์กลาง หรือว่าเป็น hub ที่แบบว่าจะดึงดูดให้ทุกๆคนนั้นเข้ามา เพราะว่าเขาจะการันตีว่าเรานั้นเป็นประเทศที่ LGBTQI friendly
สมมุติว่ากำลังจะตายกำลังเป็นมะเร็งเนี่ยต้องผ่าตัดเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเซ็นให้คู่ชีวิตของเขาได้รับการผ่าตัดจากแพทย์ทั้งที่คนกำลังจะตาย แต่ถ้ากฎหมายนี้ผ่านพวกเขาจะได้รับกฎหมายคุ้มครอง
สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ เป็นหัวข้อความเสมอภาคและปฏิบัติอย่างเท่าเทียมต่อ LGBTQIA+ สำหรับองค์กรยุคใหม่
มีบางคนมีหน้าอกไปแล้วมีอะไรไปแล้วแต่คำนำหน้าเป็นนาย ก็จะโดนละโดน reject ทันทีตั้งแต่เห็นใบสมัคร สิ่งที่ HR หรือว่าคนในองค์กรทำได้ก็คือ เป็นคนนำร่องและเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญและทำให้ร่วมมือร่วมใจกัน
People Team ที่ Bitkub อะค่ะเราก็มีการให้สิทธิ์วันลาเพื่อไปแปลงเพศได้ด้วย ตอนที่เราประกาศออกไปอะพนักงานคือ
ตื่นเต้น
ใช่เขาตื่นเต้นแล้วเขารู้สึกว่า
อยากไปแปลงเพศทันที
เราลงไปช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นคนขายบริการไปเจอพี่น้องที่เป็น transgender และเป็นคนหูหนวก เราจะต้องช่วยเขาอ่ะไม่ใช่ว่าเขาอ่อนแอนะคะ อย่าเข้ามาดูแลเขาแบบว่าสงสารเขาแต่ต้องเข้ามาดูแลเขาในฐานะที่เขาเป็นคนเท่าเทียมคนอื่น
ไทยแลนด์คือสวรรค์ของ LGBT ดูนักท่องเที่ยวสิ อุ้ย happy enjoy มาเป็นตัวของตัวเองได้ดู transgender กระเทยเต็มบ้านเต็มเมืองเดินไปหมด แต่นั้นมันเป็นของ marketing แต่ในชีวิตจริงเนี่ย คุณก็ต้องทำต่อไปก็คือว่า ต่อสู้เรื่องทางกฎหมาย ถ้าคุณจะ fight for the right แล้วก็สุดทางอ่ะ ต้องสมรสเท่าเทียมเท่านั้น
ก็จะเห็นว่ามีบางสื่อหรือว่ามีบางคอนเทนต์ที่กำลังโหนอยู่กับความเป็น LGBTQ แต่ลึกๆแล้วเรายัง discriminate เขาอยู่ ยังมีคำพูดเหยียดเขาอยู่ แล้วก็พอถึงเวลาที่จะต้องเรียกร้องอะไร ก็คือนิ่งเฉย แต่ตัวเองกำลังโหนความเป็น LGBTQ
มาถึงในหัวข้อในวันนี้บ้าง เราจะมาพูดในเรื่องของ Beyond Rainbow Washing การตระหนักรู้และรณรงค์เพื่อความเสมอภาคอย่างยั่งยืน
สิ่งที่องค์กรจะทำได้ไม่ใช่แค่การทำ marketing แต่เป็นการปรับ policy ในองค์กรให้เปิดรับอย่างแท้จริง ยอมรับกลุ่มคนข้ามเพศ กลุ่มคนที่เขาเป็นชายขอบเข้ามาทำงาน
สื่อมวลชนอะมาร่วมกับเราไหม ทุกวันนี้สื่อเองก็เฮฮาปาร์ตี้เนาะกับการที่เอา LGBT มาทำเป็นตัวตลก ดังนั้นอย่าพูดว่าเท่าทั้งจริงแล้วเราไม่เคยเท่ากันนะครับ
สิ่งที่ทำอยู่มันยากมากในการที่ทำให้เขาปรับเปลี่ยนมุมมองว่าศัลยกรรมเพื่อการข้ามเพศเนี่ยเป็นการศัลยกรรมเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ทางเพศของเรา แล้วก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของการข้ามเพศ ลูกหลานของเราที่เป็นคนข้ามเพศเนี่ยต้องได้ใช้สิทธิประโยชน์อันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ